วันนี้อยู่กับคุณเหมียนนะคะ เจ้าของ Copper Buffet บุฟเฟ่ตอนนี้เนี่ยที่นี่คือแบบ top อันดับหนึ่งอะที่พี่คุยมาทุกคนคือต้องมากิน Copper ให้ได้แต่ EP นี้เนี่ยตั้งใจถามเหมียนเนาะเพื่อให้ความรู้แล้วก็เปิดประสบการณ์เนี่ยกับผู้ที่อยากทำธุรกิจร้านอาหาร โดยเฉพาะคนที่ยังลังเลว่าจะเปิดร้านแบบไหนคาเฟ่ดีร้านอาหารฝรั่งดีอาหารไทยจุดเริ่มต้นของ Copper เอาชื่อก่อนทำไมเป็นทองแดง
จริงๆก็ตั้งแต่ตอนที่คิดว่าคอนเซปต์เราจะอยากจะทำบุฟเฟ่ต์นานาชาติอะค่ะ
อ่า
คิดว่าสี copper สีทองแดงมันเป็นสีกลางๆไม่ใช่ทองไม่ใช่แพลทินัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มันเป็นสีที่คนเข้าถึงง่ายก็เลย reference ทั้งหมดตอนนั้นที่ให้
อ๋อ
interior designer เนี่ยก็จะออกเป็นสีทองแดงเป็นสี copper
ทำไมถึงเลือกทำธุรกิจบุฟเฟ่ต์ international ก็คือนานาชาติ
เป็นไลฟ์สไตล์ของที่บ้านแล้วกันเพราะว่าใช่ตั้งแต่เด็กๆคือคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบพาไปทานบุฟเฟ่ต์เนี่ยแหละค่ะ
ไลฟ์สไตล์เลยเหรอ อ๋อ
ก็จะมีแบบหลายๆร้านแถวสุขุมวิทแถวทองหล่อบ้างหรือตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องบอกว่าเราทำ
อืมโรงแรมใช่
community mall The Sense ปิ่นเกล้าพอทำ The Sense อะค่ะคุณพ่อก็เลยรู้สึกว่าการทำบุฟเฟ่ต์นานาชาติอะเราทำให้มันเป็นอาหารยุคปัจจุบันแบบมีวากิวมีซาชิมิมีซูชิมีอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะช่วยดึง
อืม
traffic เข้ามาที่คอมออันนี้คือเป็นเหตุผลที่เราเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจนี้ค่ะ
อืม ลงทุนตอนแรกเลยที่เริ่มต้น Copper อะเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าที่ The Sense ตอนแรกเลยคือ30ล้านค่ะ
30 ล้านอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ขยายมาเรื่อยๆจนณตอนนี้ถ้ารวมการขยาย2รอบแล้วตอนนี้คือจากเวอร์ชันแรกที่มีประมาณสัก150ที่นั่งแต่ตอนนี้มี400ที่นั่งอะ
อืม โห
ค่ะ ถ้ารวมทั้งหมดก็น่าประมาณ200ล้านได้
แต่ได้ข่าวว่าตอนเริ่มต้นก็ไม่ใช่สวยงามแบบที่เราเห็นตอนนี้ใช่ไหมเอออยากให้เหมียนเล่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ตอนแรกช่วงแรกก็จะมีบางเดือนเดือนแรกๆเนี่ยก็จะขาดทุนอยู่ประมาณเดือนละล้านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะลดลงมาเรื่อยๆเป็นหลักแสนภาวะขาดทุนหรือว่าที่กำไรน้อยๆเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณช่วง2ปีแรก
อืมอืม ทุกเดือน
ทุกเดือนค่ะแต่ว่าบางเดือนก็คือเดือนท้ายๆเนี่ยมันเริ่มปรับขึ้นมาได้ดีขึ้น
โอเค อ่า แต่ว่า 2 ปีก็ถือว่า
ค่ะ
ต้องกัดฟันเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าด้วยความตั้งใจของคุณพ่อด้วยแหละค่ะว่าอยากจะดึง
อืม อืม
traffic เข้า The Sense
อ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะเป้าอ่ะมันอาจจะไม่ได้มาจากกำไรจากการทำร้านอาหารแต่เป้ามันคือการดึงลูกค้าเข้ามาใช้บริการแล้วก็พอมา
อ่า
Copper แล้วอ่ะก็ไปใช้บริการที่ร้านอื่นๆ
ที่อื่นได้ก็คือหมายความว่าเราก็เป็นเหมือนเจ้าของกิจเจ้าเป็น landlord ที่หาพยายามหา
เป็น landlord อะไรเงี้ยใช่ใช่
traffic เข้ามาดังนั้นเป้าหมายอาจจะไม่ใช่แค่ตัวร้านอาหารที่ทำเงินเท่านั้นแต่ว่าก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
tenant ผู้เช่าอ่ะอยู่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ถูกใช่
แต่ว่าในมุมมองแบบเจ้าของกิจการเนี่ยเราทนขาดทุนได้แค่ไหนถึงรู้ว่า พอหรือเดี๋ยวมันจะจุติของมันเอง
คุณพ่อกับเมียนเองอะตอนนั้นที่คุยกันก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะจุติของมันเองจริงๆ
คือมั่นใจใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะคือแต่ว่าอย่างที่ว่าค่ะคือสมมติว่าเราขาดทุนเดือนละล้านก็อาจจะลงมาเหลือ800,000
อืม
500,000จนถึงจุดหนึ่งอะเราอาจจะแบบเหมือนเท่าทุนเพราะฉะนั้นเราเห็นถึงการพัฒนาของยอดขายของกำไรของการบริหารจัดการที่เรามี
อืม
ก็เลยเห็นเทรนด์ที่มันดีแล้วกันแล้วก็แบบ
อืม
มีแนวโน้มที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจกับการที่จะทำ R&D ต่อลงทุนกับพนักงานลงทุนกับบุคลากรต่อ
อืม
หาซัพพลายเออร์เฟ้นหาวัตถุดิบใหม่ๆต่ออะไรเงี้ยค่ะจน
อืม
พอถึงจุดหนึ่งที่เราเรียกว่ามันเป็นเรื่อง marketing ละกันคือมันเป็นช่วงที่ยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์สายอาหารนะกำลังดังด้วยก็เลยเป็นณจุดนั้นแหละที่มันจุติขึ้นมาจริงๆว่าทำให้คน
อืม แล้วจ้างไหมมีจ้างทำการตลาดไหม
ณตอนนั้นคือเขาติดต่อเข้ามาเพื่อขอทำไม่
คือยังไม่ได้ใช้เงินเลยตอนเริ่มต้น
ค่ะใช่
ถึงเวลาเนี้ยได้ใช้เงิน
จริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้ค่ะ
ไม่ต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์
คือเราจะเหมือนเป็นการตอบแทนด้วยการรับรองแล้วก็อาจจะมีเป็น voucher อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางเพจเขาก็อยากจะได้
เออ เออ
voucher ไปทำกิจกรรม
อ่าใช่ใช่ทั่วไป barter มากกว่า barter ก็คือแลกเปลี่ยนเนาะไม่ได้แบบซื้อขาย
จะเป็นในเรื่องของ barter ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่มีให้บ้างแล้วก็ให้กันไปให้กันมา
ใช่ ใช่แบบก็แลก resource กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออ
ประมาณนั้น